ตัวนี้
พี่เบิร์ดเอามือปิดหน้า
พี่เบิร์ดบังหน้าน้องโอเคค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อ
เชิญครับ
โอเคค่ะ
สังกุม
สนุกจัง
สังคมสมสด
โอเคค่ะ
พี่ทิพย์200นะ
ถ้าทำไม่ค่อยทัน
โอเคหมดเวลา
แหมรีบหมดเวลาเลย
เดี๋ยวไปลงไปลงไป
โอเคค่ะ
หมดเวลาค่ะเชิญค่ะ เอาไม่ได้แล้ว กว่าหนูจะได้ถ่ายหนูเหงื่อซกเลยพี่
เออใช่
เหงื่อซกแล้ว
แป้งหนูหมดแล้วค่ะ
แป้งหมด โอเค
แต่งตามมาหมดแล้ว
นานจังนานจัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หมดเวลา
พี่บุตรกล้องนี้พี่บุตรโอเค
พี่อ้อเรียกพี่บุตร
ตายแล้ว
อุ้ยมีลูก
อุ้ย
ด้วย
โอเคค่ะ
พี่เบิร์ดเราก่อนอันนี้ก่อน
โอเคค่ะ
ใกล้หมดยังอ่ะ
ยัง
ยังอีกยาว
ยังอีกยาวเลยอ่ะ โอเคค่ะ
ที่อเมริกายาวกว่านี้อีก
โอ้ยดีใจดีใจ
ใจเราเหมือนอเมริกาเลย
ไม่เขียนว่าไม่มีคนบ้า
เออใช่
ลาดพร้าวเราก็ได้ถ่าย
พี่ต้องเข้าขับเบิร์ดค่ะ
เออ
Yes
พี่อย่าไปเข้าเว็บอื่น พี่เบิร์ดขยับหน่อยนึง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอเคค่ะ เขาไปมองไหนกันเนี่ย
เขาไม่รู้ เขามีเขามาเอง
เขามีเขามาเอง
อะไรคะ อ๋อ โอเค
พัดให้พี่เบิร์ดเรา
พี่เบิร์ดร้อนพี่ปาพัดอ่ะ
ยัง
พัดพี่ปา
แผนก air conditioner ไปไหนแล้ว
มาพัดให้พี่เบิร์ด
ถือกล้อง
เสร็จแล้ว
ถือกล้องเด้ เฮ้ยจานมาถือกล้องเจ้าพัด เดี๋ยว
โอเค
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะค่ะ
ตอนแรกมันเบอร์นะต้องรื้อเองใช่ไหม
กล้องนี้ค่ะพี่เบิร์ดค่ะ พี่โอเคค่ะ